วันนี้ขวัญจะพามาดูเซ็ตห้องนอนเป็นเซ็ตที่ขายดี เป็น the best seller นะคะของร้านเราเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ขวัญตรงนี้ค่ะ วันนี้ขวัญจะพามาดูเซ็ตห้องนอนเป็นเซ็ตห้องนอนรุ่น Beauty นะคะ ก็คือจะพามาแนะนำเป็นเซ็ตที่ขายดี เป็น the best seller นะคะของร้านเราเลยนี่ค่ะ เซตนี้นะคะก็จะมี body นะคะหินอ่อนขาว ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโต๊ะแป้งนะคะ ความพิเศษของโต๊ะแป้งของเขาก็คือนี่ค่ะ บานกระจกนะคะ สามารถเปิดได้แบบเก็บของได้เราจะเอาของอะไรเข้าไปวางอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยมากส่วนเตียงนอนนะคะ ก็เป็นเตียงขนาด 6 ฟุต เตียงกว้างนะคะ แล้วก็คือนอนไม่เบียดกัน สวยมากๆเลย เดี๋ยวขวัญจะพาดูภายในตู้เสื้อผ้าก่อนนะคะ ภายในตู้เสื้อผ้านะคะก็ มี ราวแขวนนะคะ ด้านบนก็จะเป็น2ชั้นเก็บของด้านบนแล้วก็3ลิ้นชักด้านล่างนะคะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะนะคะ แล้วก็แบ่งของได้เป็นสัดส่วนแบบโอ้โหดีมากๆเลย ใครนะคะที่สนใจอยากจะได้เซ็ตห้องนอนบิวตี้เซตนี้นะคะ เราไม่ได้มีแค่สีนี้นะคะ ก็คือมีหลายสีมาก สีขาวล้วน หรือว่าจะเป็นสี white oak สีคาปูชิโน่สีโอ๊กดำสีสักมีหมดเลยค่ะ ใครที่อยากเห็นตัวจริงนะคะ ตัวจริงของจริงของเซตนี้เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านของเราพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สาขาสว่างแดนดินค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย